เอาละนะคะ เมื่อกี้เรา ว่ายน้ำไปเจอปลาระเบิดมานะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าได้อัดเอาไว้หรือเปล่า โอเค เราทำ repair tool ได้แล้ว มาจ้า ใช้เลย เดี๋ยวนะ ทำยังไงดี เราจะ deploy เอาไอ้ flare ออก เอาไอ้นี่มา ไป repair กันก่อนนะ repair ก่อน อุ้ย เย้ย อะ ไม่ได้เหรอ เฮ้ย อ่ะ อ๋อ repair แล้ว ขอบคุณมาก
Life pod secondary systems online.
โธ
Running full environment diagnostic and outputting results to databank.
่ ขอบคุณมากครับ เอาล่ะ ทาดา ทำอะไรต่อ ไปซ่อมตรงนู้นกันอีก repair ไหน
This is a warning. Distress signal received. Rescue operation will be dispatched to your location in 9, 9, 9, 9, 9 hours. Continue to monitor for emergency transmissions from other life pods.
ทำอะไรกิน อ่ะ กินน้ำ วู้ฮู้ Standard O2 ต้องการ glass 2 Silver Ore เฮ้ย เราต้องมีดิ เดี๋ยวไปดูก่อนนะ glass หรอ นี่ไง เอ๊ะ salt เราไม่มี silver จริงๆด้วย เราเจอไทเทเนียมเพียบ copper ore glass โอ้โอ เราไม่มี silver ไปกินก่อน งั้น repair tool นี่ยังไม่ต้องใช้มั้ง อุ๊ย ไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อ กลับไปตรงนี้เหรอ โอเค อ่ะ งั้นเอามีดมาก่อนนะ แล้วก็สแกนเนอร์มาอันที่สอง มีดมาอันที่หนึ่ง สแกนเนอร์มา อันที่สอง flare 3 ก็ได้ flashlight จริงๆ คือแบบว่าไม่ได้ใช้ หรือเราใช้ไม่เป็น ฮ่าฮ่า copper glass quartz quartz fiber mesh silicone salt เราควรจะ craft อะไรกันบ้างอะนะ ก่อนที่ inventory มันจะแบบว่าเต็มเกินไป Scanner เราขาดซัลเฟอร์อ้าว เราไปเอามาแล้ว Flashlight เอ้ย ไม่ต้อง Air bladder ขาด bladder fish ก็ไปเอาน้องปลามาอีกหนึ่งนะ Flare ขาด glass อ๋อ เราใช้ควอตซ์ได้นี่ โถ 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 ไป ได้แล้ว ไหน ทำอะไรได้ยังอ่ะ อ๋อ ขาด <laughs> ขาด silver ore ก็ได้ Fiber mesh and lead Titanium Fiber mesh Enamel glass เราไม่มีเลยเหรอ เอ๊ะ เราว่าเราคราฟของได้อีกนะ นี่ไง glass ขาดแร่เหรอ เราได้ไทเทเนียมมาเพียบเลย copper ทำอะไรดีอะ เริ่มง่วงแล้วแน่เลยอะ